เดี๋ยว
ลองแหละ
พาไก่งวงมาที่นี่เหรอ นี่ให้ไฟช็อตตายมากตอนนี้
เตรียม feel อยู่เตรียม feel อยู่
เต็ม feel อยู่เราไปก่อนได้ไหมไปไหน เนี่ย
กูชีเบลอ่ะ
มึงไปเล่ามาจากไหนไปเล่ามาจากไหนไปเล่าจากไหนน่ะ
ให้ยืนตรงไหนพี่
ยืนตรงไหนก็ได้ยืนเป็นที่เป็นทาง
อ๋อได้
ยืนเป็นที่เป็นทาง
แล้วกลัวมิสเตอร์โปมาจับอ่ะเย่เย่พอนี่เป้าดังกูมันหนักอ่ะเย่เย่แล้วกูจะไปงานคนธรรมดาอ่ะ เหมือนกันนะกูต้องมีมากกว่าอ่ะ
พอละ คนที่ฟังคงเป็นเหมือนนั่นแหละ
แล้วมันก็แบบ ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรพี่ ไปไหน
พาใครมาเนี่ย